มีการตั้งคำถามถึงภาพลักษณ์หรือประสิทธิภาพของสมาชิกรัฐสภาชุดนี้ กันอย่างกว้างขวาง ทั้งสมาชิกวุฒิสภาและสภาผู้แทนราษฎร เนื่องจากมีปรากฏการณ์หรือพฤติกรรม ต่างๆของสมาชิกรัฐสภาที่ออกมาในแนวทางลบ จึงมีการตั้งคำถามว่าทำไมคุณภาพของสมาชิกรัฐสภายุคนี้ ตกต่ำ และมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางเช่นนี้ ก็อาจจะเกิดจากพฤติกรรมล่าสุดคือ 1. มีสมาชิกวุฒิสภาแสดงความกลางอวดเบ่ง เป็นไปตามสื่อนำเสนอ นั่นก็คือมีวุฒิสภาคนหนึ่งได้แสดง บทบาท หรือแสดงท่าทีก้าวร้าวต่อรปภ.ของรัฐสภา มีการอัดคลิปและก็มีการแฉออกมาจากสื่อมวลชน เลยทำให้เห็นพฤติกรรมสมาชิกวุฒิสภาในด้านลบ และก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวาง ก็ต้องยอมรับว่าการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาชุดนี้มีข้อครหาเยอะ แต่เรื่อง ฮั้วสว การบล็อกโหวต และคุณสมบัติประสิทธิภาพของสมาชิกวุฒิสภาแต่ละสาขาอาชีพ บางคนเคยเป็นคนขับรถมาก่อน เคยเป็นเจ้ามือไฮโลมาก่อน เป็นผู้ติดตามนักการเมืองมาก่อน เคยทำอาชีพที่ไม่ชัดเจน หรือบางคนได้มาไม่ตรงสาขาอาชีพด้วยซ้ำไป แต่ว่าเป็นเพราะได้เข้าสู่กระบวนการฮั้วสว อยู่ภายใต้การบงการของผู้มีอำนาจทางการเมือง จึงได้เป็นสมาชิกวุฒิสภา เลยทำให้เห็น บทบาทและคุณภาพของสมาชิกวุฒิสภาชุดนี้ต่ำลง บางคนก็ใช้ตำแหน่งทางวิชาการเป็นตำแหน่งปลอมบ้าง วุฒิการศึกษาปลอมบ้าง จ่ายเงินจ่ายทองเข้ามาบ้าง สารพัด เลยชี้ให้เห็นว่าคุณภาพสมาชิกวุฒิสภา จึงออกมาเป็น ตามที่ปรากฏเป็นข่าว ส่วนที่สองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งยุคนี้ก็ถือว่าตกต่ำมาก เพราะ สมาชิก สภาผู้แทนราษฎรหรือสสยุคนี้ ได้มาจากสองส่วน ส่วนแรกประเภทที่ ซื้อเสียงเข้ามา ไม่ได้คำนึงถึงคุณภาพ ประสิทธิภาพ อุดมการณ์หรืออาชีพที่สุจริต บางคนก็เป็นนักการพนันทำพนันออนไลน์ บางคนทำธุรกิจฮั้วประมูลรับเหมา บางคนทำธุรกิจสีเทา แต่ว่าได้มาโดยการซื้อเสียงใช้เงินใช้ทอง ทุ่มทุน กันมา เพื่อจะมาเป็นสสสุดท้ายเราก็จะได้สสจำนวนหนึ่งที่เป็นสสที่มาจากการซื้อเสียง ซึ่งเป็น จำนวนมากถึง 80% ของสภาผู้แทนราษฎร กับส่วนที่2ที่ได้มาโดยกระแสพรรค พรรคมีกระแสประชาชนต้องการเลือกแคนดิเดตของพรรคเป็นนายกรัฐมนตรีโดยไม่สนใจว่าผู้สมัครจะเป็นใคร คนเหล่านี้ก็จะได้มาโดยกระแสพรรคไม่ได้มาด้วยคุณภาพของตัวเองหรือความสามารถของตัวเอง เราก็จะเห็นว่าเป็นเด็กประเภทวัยรุ่น คนรุ่นใหม่ มีความคึกคะนอง มีความเชื่อมั่น มีความอีโก้ในตัวเองสูง เราจึงเห็นท่าทีแข็งกร้าวและมีพฤติกรรมเหมือนกับวัยรุ่น เหมือนกับคนที่ขาดวุฒิภาวะทางการเมือง จึงทำให้เห็นว่าสมาชิกรัฐสภาชุดนี้ตั้งแต่สมาชิก วุฒิสภาและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร มีภาพลักษณ์ที่ตกต่ำและไม่มีคุณภาพ จึงเป็นที่มาของ ข้อครหาของสังคมว่าฝ่ายนิติบัญญัติในสมัยนี้และ สมาชิกรัฐสภาสมัยนี้เป็น สมาชิกรัฐสภาที่ไร้ซึ่งคุณภาพหรือคุณภาพตกต่ำมากกว่าสภายุคก่อนๆครับ